อ่าสวัสดีพี่น้อง ได้พบกับ บ่าวกี้หน่อยแล้วเนาะพี่น้อง มารีวิวให้เบิ่งว่ามันเป็นลูกก็ได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยนที่ถ่ายตอนนั้นเป็นดอกให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังเป็นลูกทำ หัวมือ หัวนิ้วมือเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ จักสิติดบ่ติดบ่นี่มาลุ้นกันอีกว่ามันสิติดอีกบ่แต่ตอนนี้กำลัง เป็นลูกซ้ำหัวแม่มือ เป็นหางแหย่ก็มีพี่น้อง หมูเขา เป็นลูกมันเลย เจ้าของหาก็ได้ ซ้ำหัวแม่มือพี่น้อง กิ่งหนึ่งก็หลายอยู่ได้มันติด ว่าไปใช้ได้อยู่ได้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันสิติดเป็นลูกใหญ่อีกบ่ยังสิหลุดสิร่วงก็ยังบ่ฮู้ พี่น้อง แต่ว่าก็เต้น ติดหลายต้นอยู่ ติดเกือบทุกต้นเลยพี่น้อง นี่ต้นใหญ่เนาะต้นตัวนี้ประมาณ เกือบสิบกว่าปีอยู่พี่ ติดใช้ได้อยู่ บ่อยากแจ้ง เด้อพี่น้อง เฮามาลุ้นนำกันว่ามันสิติดอีกบ่ และลูกมันยังปั๊มใหญ่ประมาณโลจังสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ มารีวิวต้นเลี้ยนเป็นโรคพอ จักสิหายบ่หายโรคอะ กลางต้นเลยพี่น้อง ไผมีวิธีบอกเด้อ ว่ารักษาโรคให้มันหายขาดเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เรียน มาเบิ่งต้นต่อไปอีกพี่น้อง จะหน่อยหาว่าถ่ายแต่ต้นเดียว มีหลายต้นอยู่เลยนะ อืม หางใหญ่ก็มี โลกก็มี หลายระบบ แต่ก็ ยังดีกว่าบ่มีเลยพี่น้อง พักอยู่ นี่ก็โลกคือกันพี่น้องนี่ โอ้เป็นแต่โลกเนาะเรียนเป็นหยังวะ นี่ เอามาลุ้นต่อต้นต่อไปอีก มันบ่แม่นว่าถ่ายต้นเดียวเด้อพี่น้องหลายต้นอยู่นี่ถ่ายเบิ่ง มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้ มีประสบการณ์ วิธีการเฮ็ดเรียนเนาะนี่ก็ ติดส่ำนี้ก็ดีใจอยู่พี่น้อง หมู่เพื่อนมิตร เอฟ ซี เพื่อนมิตรสหายนี่ก็ต้นใหญ่ต้นนี้ประมาณ โอ้หลายปีเลยพี่น้อง อายุน่าสิประมาณยี่สิบกว่าปี หรือสิบปีนี่แหละ แต่ผู้ค้าก็หาก็มาอยู่ ในปีแรกพี่น้อง มาลุ้นกันเนาะถ้ามันติดแล้วมาลุ้นราคาเลยพี่น้องเนาะ ว่ามันสิได้ราคาบ่ ติด พอสมควรอยู่ตอนนี้ อย่างขี้ลายก็ได้เนาะประมาณสองร้อย ตอนนี้ถ้า ไว้ได้ถ้าได้ก็บอกได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาใต้คลิป อ่ะมาลุ้น ลูกใหญ่ก็มีนะพี่น้อง นี่ ตอนมีทั้งมีสองสองแบบ ต้นน้อย อันนี้ลูกใหญ่พี่น้อง ลูกใหญ่ก็มีลูกน้อยก็มี เอาไว้เพื่อได้กินเนาะ อ่ะเบิ่งต้นต่อไปเรื่อยๆ อืม ตายไปแล้ว ต้นหนึ่ง สองต้นฮะ มาเบิ่งต้นนี้อีกพี่น้องต้นก็ติดคักอยู่นะ เป็นลูกเลย ลูกสามหัวแม่มือพี่น้องว่ามันสิ สิอยู่บ่หรือว่ายังสิหลุดอีก เด้อพี่น้อง บ่แม่นต้นเก่าเด้อพี่น้องเด้อ น้อยดราม่าว่าหาถ่ายแต่ต้นเก่ามันบ่แม่นเด้ ต้นใหม่เด้นี่ อ่ะ ใช้ได้อยู่น้องใช้ได้อยู่ แต่ยังสิลุ้นว่ามันสิติดอีกบ่ตอนนี้บิดจากหางแย่นะ นะเบิ่งต้นไม้พี่น้อง <coughs> ใช้ได้อยู่นี่ กิ่งล่างก็ติดพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งต้นต่อไปพี่น้อง งาเบิ่งต้นนี้ก่อนนี่ นี่ปีแรกเลยพี่น้องนี่ เรียนปีแรก โอ้สิติดบ่ลุมติด แต่ว่ากำลังกำลังพองขึ้นมา แต่บ่ว่ามันสิติดอีกบ่หรือว่ายังสิหลุด ถูกกิ่งอยู่เลยพี่น้องเอ้ย อืมต้นต่อไป ติดบ่กิ่งล่างก็ติด ครับ พี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย คอมเมนต์มาว่าเรียนมันเป็นอะไร พูดคุยกันเนี่ยทักทายกันมาทาง คอมเมนต์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ถ้าไผวางก็มาแต่งมาโยงใส่ใน เอฟ ซี ต้นต่อไปอีกมัน นี่ก็ใช้ได้อยู่นะพี่น้องเอ้ย ถ้ามันไหวได้หลายคือจังซี่สิคักเนาะพี่น้องเนาะ คือสิได้ประมาณห้าร้อย ต้นหนึ่งห้าร้อย ห้าร้อยโอ้ยคือสิคักต้นละตันละตัน ฮะมาเบิ่งต้นสุดท้ายบัดนี้ ต้นสุดท้ายมีทั้งลูกน้อยลูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้นสุดท้ายแล้วบัดนี้ ไม่อยากแจ้งปานใดเนาะพี่น้องนี่ลูกน้อย อยู่เทิงๆลูกใหญ่ สองแบบเลยพี่น้องเฮ็ดบุญใหม่แบบใหม่ อ่านี่เห็นบ่ มันมาพี่น้องบ่ได้หลุดมันสิหลุดบ่หรือบ่หลุด ตัวน้อยพี่น้องวะ เป็นลูกใหญ่ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องฝากคอมเมนต์ มาทางใต้คลิป เพื่อการพูดคุย ฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องขอขอบคุณขอบใจนำ เอฟ ซี หลายๆ